สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้พ่อกันอยู่โคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าพ่อเลิกงานปั๊บก็เจ้ามาพี่เลยนะครับโคกหนองนาเดี๋ยวพาพี่น้องรอเบิ่งอยู่นั้นนะครับมื้อวันวันอาทิตย์นั้นคืนวันเสาร์กับคืนวันอาทิตย์แล้วก็กลางเว้นวันอาทิตย์ ฝนตกแห้งๆพี่น้องเอารู้สึกว่า น้ำจะขึ้นเนาะพี่น้องเนาะน้ำสาขึ้นแล้วบ่เนี่ย นะครับ ต้นไม้เมื่อได้ฟ้าได้ฝนก็งามซะตัวบ่เนี่ย นะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำสาจะเข้านะครับ นั่นละ นางเอกเขากำลังเอาน้ำให้งัวกิน อ่ะน้ำสาขึ้นพี่น้องนะครับน้ำสาขึ้นเลย นะครับ เริ่มสดเริ่มซื่นตะไคร่ตะเคยก็เริ่มงามมาแล้วนะครับ โอ้น้ำท่วมผักอันนี้พี่น้องนะครับนะ ผักลืมผัวนะครับน้ำท่วม เพราะว่าผักบุ้งแกเนี่ย ก็จะชอบทุ่งเอาอัน ขี้งัวกับเฟื่องมาหมักใส่พี่น้องนะครับ บาดนี้พ่อมันเปื่อยเป็นดินเป็นยังไปก็เอาผักมาเน็บมาเนี่ยเอาผักบุ้งผักยังมาเน็บ ปรากฏว่า เริ่มเท้าเครือไปเป็นอาหารป่าได้เป็นอย่างดีเอาปีนี้บ่คือจะจะหาปลามาปล่อยอยู่นะครับหาปลามาปล่อยอยู่บ่ฮู้ว่าจะได้ปลาหยัง เดี๋ยวจะเบิ่งไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับจะได้ปลาหยังนะครับนะ พาพี่น้องย่างเบิ่งจะเข้านะครับ ตะไคร่กำลังงามนะครับพี่น้อง ตะไคร่กำลังงามเลยขอบสระนะครับ สระนี่ ขอบมันแข็งแล้วบ่พังไปพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นสาขี้หิน นะครับเป็นสาขี้หินเนาะโอ้กล้วยเฮากะเดี๋ยวพี่นี่หากล้วยมาปลูกอีกนะครับ มะพร้าวกำลังงามนะครับพี่น้องอีกจังหน่อยก็พ่อปี ที่ต้องแข็งแข็งอยู่บ่ล่ะ <laughs> ฮะ นู่นนางเอกเขาขยายตะไคร่มาอีกตัวนี้ เป็นถังเก็บน้ำเดี๋ยวจะเอาขึ้นไป ไปโต้งใส่ข้าวไว้แต่ใส่เนาะพี่น้องเนาะไปโต้งใส่ข้าวผลถังตัวนี้นะครับ ไว้แต่ใส่น้ำฝนนะฮะ โอ้ดอกคูณพี่น้อง ครับพี่น้องเอาเบิ่งน้ำสานะครับฝนตกแล้ว ไม่นี่ประมาณจังใดนี่ กลางไม้นี่มาจังใดนี่ อ่ะแล้วจะเอาขึ้น น้ำพัดมาบอกให้ล่มหอบลง โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า บอกไม่บอกเมื่อบ้าวทิ้นเมืองบึงกาฬ อ่ะมะพร้าวก็กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กล้วยต้นนี้ ล่มเมื่อนั้นงวยตุ้มเลยนะครับไม่ค่ำก็บ่อยู่ เนื่องจากว่าล่มแห้งโพด อ่ะสิเข้าปีนึงอะพี่น้องโคกหนองนานะครับ โอ้ละมุดต้นนี้หนักมากบ่ ปะ พันกระสวยว่าสันกระสวยมาเลบอกให้จังไดนี่แหละนะครับ เบิ่งหมาก พร้าวกำลังงามพี่น้อง มะพร้าวกำลังงามโอ้กล้วยเครือใหญ่ขนาด เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ พร้าวกำลังงามพี่น้องมะพร้าวกำลังงามพริกต้นนี้แต่ปีไก่นี่ อ่ะพาเบิ่งละมุดนะครับ หมากมันตัวนี้เตี้ยนี่พี่น้องนะครับ น้อยๆก็เป็นหมากเนี่ย อ้าวหมักตะกบมาขึ้น กับต้นมะพร้าวด้วยสิได้ตัดออกอยู่พี่น้องนะครับงำกันเลย นะครับตะกบนะครับ งำมะพร้าว นี่ก็ละมุดคือกันปาดหมากพี่น้องว่า หมากมาลื่นต้นนะฮะนี่ พันหมากเลยพุ่นนะหมากก็เป็นจีมจีมกันอยู่บ่นี่ นะครับคือหน่วยใหญ่แล้วหน่วยนี่บ่พอเมียนแล้วบ่ นะเบิ่งหมากของเขาพี่น้องนะครับ การปล่อยให้หมากดกจังซี่นะครับอาจจะ ตื่นหูตื่นตาดีแต่ว่าพูดถึงในแง่ดีก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้นยังน้อยอยู่ ปล่อยให้หมากดกไรกับบ่ไหวส้ม คือจังคนเฮาเนี่ยแหละ อายุบ่ถึงสามสิบอายุหากว่าสามสิบเศษๆจังซี่ ลูกเป็นหกคนเจ็ดคนเข้าไปแล้วแม่ส้มแน่นอนอันนี้ก็ ยันเป็นช่วงนั้นละเบิ่งอยู่นี่ อ๋อหน่วยนี่มันเป็นหยังคะนี่ มีแนวจั่ว อ้าวสุกเว้ยพี่น้องสุกเว้ยเฮ้ยให้ลองแล้วซิมบ้านี่ โอ้ยหวาน สุดยอดสุดยอด อืม เพิ่งได้กินเป็นหน่วยแรกพี่น้อง ได้กินเป็นหน่วยแรกของโคกหนองนาเขา อืม อืม มูรสชาติใส่ได้ อืม จมว่ามันน้อย ออกมากว่าท่าน อ่ะ โม่แซ่บแซ่บ หาผักขากับตัดลงเพื่อให้แตกยอดใหม่เนาะ ครับส่วนต้นนี่ที่ว่านางเอกเขาเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวมใส่นี่ ตายไปบ่ขึ้นเลยมันตายสนิท นะครับฝนมาฟ้าไหม เขียวแล้วปูนโคกหนองนาทั้งผุนพี่น้องบัดอันนั้นก็โคกหนองนาคือกันเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิไปเบิ่ง ให้พาพี่น้องไปเบิ่งอีกเพิ่นลงอีหยังแนวเพิ่นได้หลายหลายบัดเนี่ย พุ่นเจ้าของเพิ่นยังงงๆเหมือนพ่อใหญ่ป้อ เป็นผู้ จัดการ ดูแล ว่างผัง ในการปลูกมันจะพูดโคกหนองนาตัวพูดเอาเดี๋ยวจังไปเบิ้ง ตอนนี้เบิ้งโคกหนองนาของเศร้าทุ่งก่อนเอามาเงาะแตกยอดอีกแล้วนี่ แตกยอดอ่อนแล้วมาเงาะนะครับ กล้วย ฮะนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ อันนี้เป็นมะกอกฝรั่ง นะพี่น้องเนี่ย ปลูกต้นเดียวกินไปได้นะครับ เบิ่งอู้สะอ่อนคาพี่น้อง นี่ส่วนใจเกี่ยวอัน ลกไปจน น้อมไปหนึ่งเส้ปลายอยู่ อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิ คุณมึงเนาะก่อค่าพี่น้อง ผักติ้ว มักซิดา กล้วยหอม กำลังขึ้น อืมไปแล้วเว้ยบ่านี่ ไปพุ่นแล้วเนาะต้นไม้เฮา นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ขั้นคู่เจ้าหน่อยพี่น้องนะครับก้าวหน้าไปจะได้แน่แล้ว เอาสำหรับขั้นคู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับแรกกับปลูกกล้วยใส่ ต่อมากับนางเอกเข้าใส่ตะไคร่ในขอบข้างล่าง ข้างล่างเน็บตะไคร่เข้าไป บักน้ำตาลไปจะไปลูกพี่เกินไปไหมแม่บ่เมื่อจักตัวบ่เนี่ยบักขี้เท่ากับเมื่อเมื่อ ครับกล้วยติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะกล้วยติดแล้วนะครับ ระหว่างกล้วยก็ได้อันนี้ มะเขียบมาใส่ น้อยนานะครับส่วนข้างล่างกับปลูกตะไคร้ไปแล้วพาพี่น้องย่างเบิ่งจะเข้า ขั้นคู่นี้นะครับ ทางนี้ก็โค้งน้องหน้าอีกตัวนี้คือกันมองปุ้งเฮือน อ่ะบ่เบิ่งท่านี้บ่เบิ่งเบิ่งละพี่เบิ่งไปพี่นะครับนี่ใส่มะเขียบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กล้วยกำลังติดนะครับ เป็นขั้นหน้าใหญ่ นะครับนี่มะเขียบ โคกหนองนาตอนเย็นๆพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่ง ฮะตัวนี้ยังไงนี่ หมักหุ้งกำลังติด รถถอยเหยียบเปเลียด หมากเขียบหรือน้อยนานะครับพี่น้อง นะมันยังห่างอยู่เดี๋ยวจะได้ มีหมากก็จะหาต้นไม้มาลงซับอีกนะครับมันยังห่างอยู่ระวัง ต้นหมากเขียบต้นกล้วยต้นอย่างนี้เดี๋ยวจะ ได้เงินจะ ไปเบิ่งพันไม้มาลงนะพี่น้องเนาะ ป่วยมันเต็มไปเลยขั้นคู่นี่นะครับ อ่ะส่วนที่มุ่งต่อความแต่แห่จุเพิ่นกับทุเรียน อันนี้เป็นความอยากของนางเอกเขาเพิ่นอยากได้ อ่ะอยากได้ก็ลองเบิ่งเผื่อมันยั่ง นะครับ ทุเรียนพี่น้อง อีส่งใด นะครับ ระวังแถวทุเรียนนี่เอากล้วยใส่นะครับทุเรียนเป็นต้นใหญ่อยู่เดี๋ยวจะบ่ท่านหาแนวมาแทรกดอกนะ พี่น้อง มีโคกน้องนายอีกตัวหนึงนี่ <laughs> นี่พี่น้อง ลงมาข้างล่างเป็นทุเรียนทั้งเบิด <coughs> ลักปูนนี่คือเขตแดน เขาจะใช้ทุ่งปลูกเข้ามาข้างในเนาะ นี่ทุเรียนกำลังแตกยอด กล้วยพร้อม อ่ะปลูกพี่น้องเท่าที่เขาจะหาได้ ทุเรียนนะครับได้ทุเรียนเจ็ดแปดต้นพี่น้องนะครับนี่ อันมุ่งตะขอบจะแคบแม่นเบิดเลย นะครับเป็นทุเรียนทั้งเบิดเนี่ย โอ้ทั้งเอกเขาเอาตะไคร้ซับลงมาฮอดผิดตัวนี้ กันดินพังมาสั่นเพิ่นว่า นะครับ ลงมานี่ก็เป็นกล้วยบ่เนี่ย ตัวนี้เป็น ส้มโอนะครับ ใส่ส้มโอแทรกเข้ามาทางใต้นี่ นะครับต่อมากอะเป็น ลำไย หมูลำไยเนี่ย จะสังเคราะห์แสงได้บ่ล่ะนี่มันคือแมงกินนู่นคือโพดโพแท้ จงปองแกงแปงแมงกินได้พี่น้อง <laughs> อ่ะ กล้วยนะครับใส่กล้วยคาแสกไปน้ำ ตรงนี้ เป็นมะม่วง นี่แตกยอดแล้วพี่น้องนี่นะครับ เป็นนาดินนะครับที่ไถขึ้นมานะครับบ่บ่แม่นดินดากสิเนาะ ครับถ้าดินดากสิจะขึ้นยากอยู่นี่ นะครับเป็นนาดินนะครับ ที่ไถขึ้นมาใส่ไว้ อันนี้ก็หมากม่วงคือกันพี่น้องนะครับ นี่ดิแตกยอดแล้วนี่ขึ้นเร็วอยู่ได้ล่ะ นี่ก็ขั้นแดนที่กันนะครับคนใจชาวทุ่งได้เอาไม้ยางนามาใส่หาพระพี่น้องยางเบื้องต้นยาง ที่คนใจชาวทุ่งเอามาปลูกนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ไม้ยางนานะครับนี่โอ้โหแตกยอดแล้ว นะครับเป็นต้นยางที่ เพิ่นหยอดเสื้อเห็ดให้แล้วว่าซั่นเด้นะครับพี่น้อง ใส่เสื้อเห็ดให้แล้วเห็ดละโงกกับเห็ดอะไร พอว่าซั่นนะครับอ่ะสามปีได้เก็บเห็ดมาซั่นเด้ นะครับคนใจชาวทุ่งปลูก ห่างกันสี่เมตรนะครับ นี่โอ้ต้นนี้เป็นยังไงนี่ ฮะคิดว่าจะแตกอยู่หรอกนี่มียอดอยู่ นะครับ เป็นไม้ยางนานะครับพี่น้องนะครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่งปลูกไปได้วัง สี่ห้าหมื่นครับ ไม่ย่างนะพี่น้องเนาะนะครับ ปลูกซับกันอันนี้ต้นกระทุ่มนะครับพี่น้อง กระทุ่มบ่แม่นกระท่อมเด้กระทุ่มนะครับต้นกระทุ่มต้นทมนั่นเองนะครับพี่น้อง แต่ว่าใบของเขากับมีฤทธิ์คล้ายๆกันกับกระท่อมนี่แหละนะครับ ดึกเข้าไปก็เมาคือกันเนี่ยสิบ่เมากว่ากระท่อมก็บ่จักเพราะว่ามันใหญ่ เบิดใบนึงนี่ แอละแน่คืออะไรนี่ก็ได้ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง ยางนานะครับ เดี๋ยวมีจะเอามาปลูกอีกโอ้ต้น โอ้ปงไปอ่อนอันนี้ก็ต้นทมพี่น้องทมทมหน้านะครับทม หมักต้นทมหน้ากระทุ่มนานั่นนะครับพี่น้องนะครับ แต่ก็สามารถเอาต้นกระท่อมมาติดตาต่อยอดได้คือกันได้นี่ นะครับเหลือกันบ่อยากกระท่อมก็กินอันนี้แทนก็ได้นี่ นะครับฤทธิ์ เบื่อเมาขึ้นกับกระท่อมนั่นแหละพี่น้องนะครับ ต้นทม ต้นย่างของคนใจเช่าถุง นะครับเห็นป่ะเถิมถอดยอดแล้วนี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ยังบ่ทันมีเดี๋ยวได้เงินแล้วจะมาใส่อีกพี่น้องเนี่ยสุดแดนปัดเลยนะครับสำหรับไม้ยางนาเนาะ ส่วนละ ขั้นหน้าใหญ่ก็เดี๋ยวจะทยอยหามาปลูกอาจจะเป็นพวกไม้ไอ้ ต้นเทียมกระเดาเทียมกระเดาสร้างนะครับพี่น้องแทรกไปน้ำแล้วก็ปลาดูพวก อ่าต้นพยุงพยิงยังก็ว่าไปเดี๋ยวจะซับใส่เบิดแล้วน้ำข้างหน้าเนี่ยให้เป็น ไม้ยืนต้นทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นไม้ไส้ซอย นะครับ อ้ามาเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกแล้ว เจอยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วบ้าวทิ้นเมืองบึงกาฬ
สวัสดีครับ
เก็บยังเก็บยัง
เก็บบักเขือไปแกงหน่อไม้ครับ
<laughs> ว้า
เขือบักเขือ
แกงหน่อไม้ตีมือนี่
ถึงนี่ แต่ได้ยินข่าวว่าบักเขือ ผลเจเศร้าทุ่งมันงามนะครับ
อ่าเก็บเก็บเก็บ
แต่ว่าเพิ่นปล่อยแล้วเด้แต่ว่ามันงามคือเก่าพี่น้องนี่เพิ่นใส่ปุ๋ยไว้แต่ว่าเพิ่นปล่อยแล้วแต่ว่ามันก็งามคือ
ปล่อยไปได้ปล่อยแบบบุกหัวซ่าเอา
บ่หัวซ่าแต่ว่าก็เป็นหมากของเพิ่นอยู่เด้นี่นี่นี่เป็นหมากอยู่นี่
<laughs> มีหมากน้อยเออพอดีแกงใส่
นี่สิไปแกงหน่อไม้นี่ไปหาหน่อไม้มานะครับ
อืมยอดผักขามีปะเก็บใส่
นี่แล้วได้แล้วแล้วนะครับ
อ่าใส่ยอดผักขานำยังมื้อแรงสิไปห่วม
<laughs> มาเก็บยอดบักเอือนี่แหละครับนี่
มา เก็บยอดมาอื้อเอาเอา
นี่เพิ่นปล่อยแล้วก็แล้วเก็บแต่ว่ามันยังงามอยู่มันก็สงสัยก็สิเป็นหมากอยู่
ครับ มันก็ เออพอได้กินอยู่หั่นละ
ก็ได้กินนะครับ ฝากนะพี่น้องเด้อฝากเอฟซี
ฝากช่อง
นะครับฝากช่อง
อ่า ฝากช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬ
บ่าวทินเมืองบึงกาฬครับ
อืมจะในบุญจึงพ่อกันดูเถอะพุ่นนี่
มาเรื่อยครับมาเรื่อยมาเรื่อย
ยูทูบเบอร์ พุ่นยูทูบเบอร์นึงห่วยๆอยู่พุ่น
มาหากินข้าวแรง
หากินข้าวกินข้าวทง
ข้าวทุ่ง เดี๋ยวครับว่าทั้งนี้ ผักนั่งอ่างหญ้าคนหลายนะ
บืนอยู่นี่กินพุ่นนอนโคโลเคเลมาเจ้าน้อยสุกจังกิน
เดี๋ยวอีกก็โดน
มันบ่ทันหอมอยู่ มาเก็บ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 
แกงหน่อไม้
อืม
เป็นพ่อครัวครับเดี๋ยวนี้
โอ้เป็น
ในช่องผมนี่ก็คือเฮ็ดแนวกินแน่สายล่าแน่หลายๆอย่างล่าหลายๆอย่างพี่น้องหาเฮ็ดแนวกิน
อืมอืม อืมเฮ็ดให้กินเป็นหลัก
<laughs> เห็นแนวกินเป็นรักนะครับ
ว่าง่ายคือบ่าวที่เมืองบึงกาฬเป็นพ่อครัวประจำโคกหนองนาแห่งนี้วะเถอะ ขันมีรายการนี่จะ
เป็นกุ๊ก เป็นกุ๊ก
โทรหาบ่าวทินทันที
เป็นกุ๊กนะครับ
กุกฝีมือดี แซ่บ หาบวบใส่น้ำ
อัดลงไป แซ่บนี่แหละอยู่ในนี่แหละแซ่บนั่ง
อืม
ผักนั่งอ่างงานเนี่ยความแซ่บนั่งแกงมาไหม
อืมนี่ละ
ผักขาก็เก็บไปแล้ว นี่ผักสะแงะเลยนี่
เออใส่แงะก็ใส่น้ำเอาคือแต่ใส่แงะได้
นี่ นี่แหละ ใส่พอมันไม่กิน
จะไปใส่หลายมันสิขึ้น
<laughs> ว้าได้การนะครับ
โอ้ปีนาก็ได้แกงแล้วก็ไม่ห่อ
ได้ละพูดบ่
ไผ่กิมซุ่งนี่นี่สองกอนี่ปีนาได้แกงแน่นอน
หน่วยทอแข้งกิ้วนี่เนาะ
ไม่
ปุ๋ยดีเด้เพิ่นมีปุ๋ยเด้เพิ่นก็สิได้การนี่ดอกเพิ่นมีปุ๋ยนะครับ
นี่กำลังแตกนอแตกยังขึ้น
กำลังปีหน้า
มักลิ้มไม้กับคิดว่าปีนาน่ะสิได้ก้อย
ถ้า ประเภทว่าไม่ไม่อันนี้นี่ จงไอ้ไม่อันง่าต้นไว้หลายนี่บ่ค่อยเป็น อันนั้นเป็นนอแต่ว่านี่หน่อยนี่สิพอดี
บ่ค่อยเป็นนอ
เป็นหลายๆมัน
ไว้จักสองสามลำพอไว้แต่เลี้ยง
หลายๆเลยก็บ่ดีมันเป็นอย่างที่มันขึ้นลำมันก็บ่ดักออกนอ
อืม
นี่ครับนี่
มันบ่ดีบ่ลำมันไปเฮ็ดคอกไก่เนาะ
เพศนี่ <laughs> ขอกหัวขอกไก่
ไว้คอกงัวคอกไก่ไปซั่นน่ะ มักลิ้มไม้นี่ปีนาก็ได้ก้อยแล้วเนี่ย ลิ้มไม้เตี้ย
พันดูไบ
ดูใบ
ดูไบพันดูไบ
มาเดี๋ยวนี้มันดูใบเหรอต่อไปก็จะมากเลยไหม
พันดูไบ อ่า
เอา
ควรละ
อ่ะบ่าวที่เมืองบึงกาฬ มาเลาะหา วัตถุดิบในการประกอบอาหารแรงนี่มาเถอะ อ่ะส้มจันทร์ขึ้นข้างเลยพี่น้องส้มจันทร์ขึ้นข้างแล้ว ครับชมจันทร์ขึ้นค้างแล้วอ่ะคลิปนี้อาจจะยาวจนนะพี่น้องเด้อพาเลาะหัวเลาะสวนครับ เลาะเบิ่งบดสุหมองสู้แนวสู้หมองสู้แก่ ตะไคร้หอม มักไล่แมง หัวละมุดต้นนี่สุกไปเนาะ ได้กินหน่วยนึงแล้วโบ้แสบยังหวานติดปากอยู่ นี่ นะครับ อยู่กับ ปลาหมักพริกนี่ โอ้ยพี่น้อง ดกคักดกเนี่ย ปุ่นนะ สุกแล้วบ่ คำมันสุกมันสุลนตุบคือว่าหัน อืมบ่ทันสุกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปุ่นละจังน้อยปุ่นละ จังสิสุก ตอนนี้บ่ทันสุก ย่างไก่ไปกับบีบย่างไก่มากกับบีบ <laughs> อยากแห้งมาเถอะ <laughs> เออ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 น้ำผักขะ เอาคลิปนี้สั้นๆเท่านี้พี่น้องนะครับโอ้ยสั่นพะนะ <laughs> เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับคลิปหน้าไม่ยังดีๆจะว่ากันไม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจขวัญใจชาวทุ่งคือเก่าพี่น้องนะครับ นะครับเป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งกันไปดนๆอยู่น้องกันไปนานๆนะครับอ่าบางคลิปก็นำสาระนาลู่มาฝากพี่ฝากน้องบางคลิปก็ อาจจะบ่ค่อยมีสาระอ่าบันเทิงสังสรรค์เออ บันเทิงเว้านัวหัวมวนไปน้องพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ